นา เห็นไหมล่ะแก้เดินผ่านพระเจ้ามลินทะ กำลัง เสด็จประพาสอุทยานอยู่ไงหรือไงนี่แหละ ถาม พระนาคเสนเถระตอบแบบอย่างเชิง ถึงขั้วหัวใจของพระเจ้ามลินทะเลย มีถึงได้ยังไงเนี่ยนี่แต่ชาติมันซัดกันมาแล้วเนี่ย เห็นไหมล่ะทั้งสองฝ่ายนี้ก็เป็นผู้ที่ เลืองด้วยปัญญาเลิศด้วยปัญญาทั้งสองที่ สร้างบารมีซัดกันมาซัดกันมาหลายภพหลายชาติ สร้างบารมีชาตินี่หลังๆมานี่ก่อนที่จะเป็นมาเป็นพระเจ้ามลินนี่และก่อนที่มา ก่อนที่จะมาเป็นพระเจ้ามลินและพระนาคเสนเถระเห็นไหมล่ะ ซัดกันมาหลายภพหลายชาติแล้วนี่ พระเจ้ามลินจอมปัญหานี่ ปรารถนาขอให้ข้าพเจ้า มีปัญญาเหมือนน้ำ ดูดิปรารถนาไว้ในการสร้างบุญสร้างกุศล คู่กันนะ พระนาคเสนในสมัยนั้น เมื่อได้ยินได้ฟังพระเจ้ามลินทะ ในสมัยนั้น สร้างบารมีระดับ ให้ปัญญาเหมือนสายน้ำพระเจ้ามลินทะไอ้นาคเสนเถระในสมัยนั้น ก็ตัดสินปัญหา ขอให้ปัญญาข้าพเจ้าจะสร้างปัญญาให้เหมือนฝั่ง เห็นไหมล่ะ น้ำจะ แรงขนาดไหนก็ตามย่อมที่จะแพ้ฝั่ง ต้องเข้าใจด้วยนะ สร้างบารมีมาเหนือกัน เห็นไหมล่ะ พระเจ้ามลินทะจอมปัญหามาเจอไอ้พระนาคเสนเถระก็ยุดไปไม่ได้เงียบ เจอของแท้สร้างบารมีซัดกันมานี่หลายภพหลายชาติแล้วนี่ไอ้หมอหนึ่งสร้างบารมีเหมือนกับไอ้ปัญญาเหมือนกับสายน้ำไอ้หมอหนึ่งก็สร้างบารมีปัญญาเหมือนกับฝั่ง เข้ากันเลยเห็นไหมล่ะน้ำมันก็ต้องไปชนกับฝั่งไปไม่ได้ หยุดเลยผลสุดท้าย พุทธศาสนาก็เจริญรุ่งเรืองกลับฟื้นคืนมาใหม่ สมัยนั้นอยู่แถวทางกรีกนะ ทีนี้ไปทำสังคายนา ครั้งที่สองนี่ ไอ้ครั้งที่สาม ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สี่หรือครั้งที่ห้า